วัวน้อยเกือกตมจัดให้ตามคำขออีกแล้วนะครับ เอาแบบแจ่วข้นๆเลยมื้อนี้ แจ่วดีขมๆเฮ็ดข้นๆตัวเลยมื้อนี้ เฮ็ดแบบข้นๆเลยพี่น้องมื้อนี้ อู้ มีเนื้อสัน เนื้อ เนื้อเสือ ตับยอน สามสิบกีบ สะใบายนางใส่กันเฮ็ดแบบข้นๆเลยพี่น้องมื้อนี้ขมๆเลย กราบสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนมาพบพ่อหนุ่มอ้วนกินแซ่บอีกคือเก่านะครับพี่น้องเฮาชาว YouTube บ่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยเฮาหรือว่าต่างประเทศทั่วโลกพี่น้อง ครบรอบแล้วนะครับพี่น้องจัดให้ตามคำขอ เอฟ ซี ขอมานะครับ งัวน้อยเกือกตม งัวน้อยเกือกตมขมอำลำเฮ็ดแจ่วใส่บีแท้เฮ็ดข้นๆมื้อนี้เฮ็ดข้นๆพี่น้อง ได้ตับยอนมานะครับตับยอน สามสิบกีบ เนื้อเสือเนื้อสัน แล้วคู่กันหน้า สบายนางนำนะครับพี่น้องพักมาโอ้แบบหลายเลยพี่น้องนี่ มีมะระขี้นกบักแตงผักหนอก อืมสะเดาลวก โหระพา บักเขือม่วงบักพริกลูกโดดข้าวเหนียวติ๊บใหญ่คือเก่านะครับมาแซ่บๆกับหนุ่มอ้วนนะครับหนุ่มอ้วนก็ขอโทษขออภัยผู้ที่เพิ่นบ่กินเนื้อกินดิบเด้อพี่น้องลงมา นำบรรยากาศอยู่คู่หน่อยคือเก่านะครับตอนแลงๆคือเก่ามา นี่เนื้อมันคาว <laughs> จักบวกเนาะพี่น้องเนาะบวกยังไงก็กินข้าวแซ่บนะครับ อืม มามามาพี่น้องมา อืม เฮ็ดข้นๆเลยมื้อนี้ อืม โอ้ขมอำลำพี่น้องแซ่บ อืม ข้าวเหนียว มาเด้อพี่น้องเด้อ อืมมาแซ่บๆกันม่วน อืม กินเท่าใดบ่มีผิดหวังพี่น้องแซ่บคือเก่า อืม อืม ตับเนื้อตับงัวน้อยพี่น้องมันหวาน อืม น้ำกำลังออกพี่น้อง ปรุงกินใหม่ๆสดๆเนื้อใหม่ๆสดๆมันแซ่บพี่น้อง ฟังกะดีงัวไปนำ <laughs> อืม เห็ดขมๆเห็ดรสจัดๆใส่บักพริกข้าวคั่ว หอมหัวคั่วคั่วใหม่ๆบักพริก คั่วใหม่ๆ มันรสแซ่บพี่น้อง อืม อืม เฮ็ดเจียว ใส่เพียใส่ดีพี่น้องเพียนุ่มบวนก็อู้ซะก่อน มันละหอม เพียเพียตัวมันจะขมนี่พี่น้อง มันจะมีความขมในตัวนะครับ ขมแสบ อืม อืมคักคักคักพี่น้อง อืม อืม ตับหวานจะจ่อยพี่น้อง รสจัดแห้งพี่น้อง ครับเผ็ด <laughs> อืม โอ้สุดยอดพี่น้อง แซ่บ อืมเผ็ดพี่น้องเผ็ดรสจัดโอ้คักขนาด เรื่องขมนี่บ่ต้องห่วง ดีทุกแท้ โอ้ยแล้วว่าคักพี่น้อง กินเท่าใดบ่มีผิดหวังนะครับจัดให้ตามคำขอได้เด้อครับ เอฟ ซี ที่ขอมานะครับ งัวน้อยเกือกตม ได้เนื้องัวน้อยมา เฮ็ดเกือกตมพี่น้องได้งอนเฮ็ดดีๆนะครับใส่เฮ็ดแจ่วดีๆ อูเพียซะก่อนพี่น้องนุ่มบวนอูเพียซะก่อนแล้วก็ใส่ ดีแท้นะครับ เฮ็ดแจ่วใส่บักพริกผงข้าวคั่วเฮ็ดข้นๆมื้อนี้เฮ็ดข้นๆขมๆนะครับ มากับบรรยากาศดีๆมื้อนี้อยู่คู่น้อยนะครับ เอาบรรยากาศดีๆตอนสี แรงๆคือเก่าตะเว้น คำหน่อยเนาะพี่น้องเนาะตะเว้นไก่ที่ตกดินนะครับเอาหนุ่มบอลก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับ ทุกการรับชมทุกการติดตามนะครับหนุ่มบอลกินมะกองมะงามหรือว่าผิดพลาดประการใดหนุ่มบอลก็ขอโทษขออภัยเด้อครับถ้าเบิ่งว่าคลิปหน้าหนุ่มบอลนี่แซ่บจะพาพี่พาน้องเฮากินหยังหรือว่าเฮ็ดหยังนะครับฝากนี้นะครับฝากพี่น้องเฮาชาว YouTube ถ้ามาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจหนุ่มบอลกินแซ่บได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้หนุ่มบอลกินแซ่บก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปของหนุ่มอ้วนขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเด้อครับสวัสดีครับ